สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ได้คิวของฟักทองแกงบวชนะคะ หรือบวชฟักทองนั่นเอง เราไปเข้าครัวกันเลยค่ะ ก่อนอื่นปอกฟักทองก่อนนะคะ ตอนปอกนี่ก็มีเคล็ดลับนะคะ ก็คือปอกอย่าให้เกลี้ยงนะคะ ให้มันเหลือเขียวๆแบบนี้ เวลาต้มออกมาบวชฟักทองจะน่ากินค่ะ จากนั้นก็ตัดส่วนแกนกลางออกนะคะ เพื่อความสวยงาม และหั่นพอดีคำฟักทองจะได้สุกไวๆค่ะ แบบนี้นะคะ ถัดมาเราก็จะแช่น้ำปูนใสนะคะ นี่ค่ะน้ำปูนใสของเรา
เทลงไปเลยค่ะ
ใส่ลงไปเลยนะคะ ให้
พอประมาณนะคะพอให้จมฟักทองค่ะ
ท่วมฟักทองนิดหน่อยนะคะ เมื่อใช้น้ำปูนแล้วก็เติมลงไปเหมือนเดิมค่ะ เพื่อที่จะใช้ในคราวถัดไปนะคะ แช่เสร็จแล้วเราก็ไปต้มน้ำกะทินะคะ น้ำกะทิควรใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ไม่งั้นกะทิจะแตกมันทานไม่อร่อยค่ะ แล้วเติมน้ำตาลมะพร้าวนะคะ จากนั้นก็เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ เช่นเคยค่ะ ขนมไทยที่ขาดไม่ได้ก็คือใบเตยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยฟักทองค่ะ เช็คฟักทองนะคะ เมื่อฟักทองสุกแล้วก็ปิดไฟค่ะ สุกแล้วค่ะ ฟักทองแกงบวช ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย